สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งลงสู่ความลึกอันน่าพิศวงของมหาสมุทร ไปพบกับ 10 สัตว์ขนาดยักษ์แห่งท้องทะเลลึก ที่ทั้งน่าทึ่ง ลึกลับ และบางตัวยังไม่มีใครรู้จักดีนะครับ พร้อมแล้วดำน้ำลงไปพร้อมกันเลยครับ 10. แมงกระพรุนยักษ์ Lion's Mane Jellyfish สัตว์อันดับ 10 นี้คือตัวแทนของความเวอร์วังใต้ทะเลอย่างแท้จริง แมงกระพรุนยักษ์ที่มีหนวดยาวได้ถึง 37 เมตร ยาวพอๆกับตึก 10 ชั้นเลยทีเดียวครับ หนวดเหล่านั้นไม่เพียงแต่ยาว ยังมีพิษที่สามารถทำอันตรายมนุษย์ได้อีกด้วย โดยเฉพาะนักประมงที่เจอมันติดอวนแบบไม่ตั้งใจ บางครั้งถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ ที่น่าตกใจคือ ในช่วงที่สภาพแวดล้อมเหมาะสม แมงกระพรุนชนิดนี้สามารถเพิ่มจำนวนได้มากกว่าปกติถึง 100 เท่า และด้วยการแพร่พันธุ์ที่รวดเร็ว บางพื้นที่ก็เกิดปรากฏการณ์แมงกระพรุนบุก จนเรือหาปลาไปต่อไม่ได้เลยครับ 9. ปลาพญานาค Oarfish สัตว์ลึกลับจากท้องทะเลลึกที่หลายคนเชื่อว่าอาจจะเป็นต้นแบบของตำนานพญานาค ปลาชนิดนี้มีลำตัวยาว เรียว บางตัวสามารถยาวได้ถึง 15 เมตร และมีน้ำหนักเกิน 270 กิโลกรัม พวกมันอาศัยอยู่ในระดับความลึกประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เมตร จึงแทบไม่มีใครเห็นตัวเป็นๆ แต่เมื่อไหร่ที่มันโผล่ขึ้นมาใกล้ผิวน้ำเมื่อใกล้ตาย ก็จะทำให้เกิดความแตกตื่นกันทั้งชายฝั่ง บางวัฒนธรรมถึงขั้นมองเป็นลางบอกเหตุเลยครับ 8. ปลากระเบนแมนต้ายักษ์ Giant Oceanic Manta Ray เจ้าร่มบินใต้ทะเลตัวนี้มีความกว้างปีกถึง 7 เมตร หนักกว่า 2 ตัน แม้จะตัวใหญ่ แต่พวกมันก็เป็นสัตว์รักสงบ กินแพลงก์ตอนและว่ายน้ำอย่างสง่างามกลางมหาสมุทร ปลากระเบนแมนต้าเป็นนักเดินทางตัวยง มักจะเคลื่อนย้ายถิ่นที่อยู่ตามฤดูกาล และมีพฤติกรรมตีลังกาในน้ำเหมือนโชว์ลีลาให้โลกดูบ่อยๆ เลยครับ 7. หมึกยักษ์แปซิฟิก Giant Pacific Octopus หมึกตัวนี้เป็นเจ้าของหนวดยาวถึง 4 เมตร และหนักได้เกือบ 50 กิโลกรัม ตัวเต็มวัยใหญ่พอๆกับมนุษย์เลยครับ มันมีความฉลาดสูง สามารถแก้ปัญหา เปิดฝาขวด และหนีออกจากกรงได้ แม้จะดูสงบ แต่ถ้าโดนคุกคาม มันสามารถปล่อยหมึกดำแล้วพุ่งหนีอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนสีตัวได้ในพริบตาเพื่อพรางตัวกับสภาพแวดล้อมครับ 6. ฉลามอาบแดด Basking Shark สัตว์อันดับ 6 นี้คือตำนานของความเข้าใจผิด ด้วยขนาดที่ใหญ่ถึง 8 เมตร และปากที่อ้ากว้างราวกับหลุมดำ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามันคือฉลามขาวนักล่า แต่จริงๆ แล้วมันใจดีมากครับ เพราะกินแค่แพลงก์ตอนผ่านการกรองน้ำเท่านั้น ที่พิเศษอีกอย่าง มันชอบรวมฝูงกันว่ายเป็นกลุ่มใหญ่ ซึ่งหาได้ยากในฉลามสายพันธุ์อื่นครับ 5. หมึกโคลอซอน หมึกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมา มีความยาวได้ถึง 20 เมตร และหนักกว่ารถกระบะหนึ่งคัน หนวดของมันมีหนามแหลมเหมือนตะขอไว้เกี่ยวเหยื่อ เจ้าหมึกยักษ์นี้ยังคงเป็นปริศนา เพราะมันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรตอนใต้ใกล้ขั้วโลกใต้ ที่น้ำแข็งจัดและลึกมาก ทำให้เรายังรู้อะไรเกี่ยวกับมันน้อยมากเลยครับ 4. ฉลามขาว Great White Shark เจ้าพ่อแห่งท้องทะเลที่เรารู้จักกันดี ตัวเต็มวัยมีความยาว 6 เมตร น้ำหนัก 2,250 กิโลกรัม และสามารถตรวจจับสัญญาณไฟฟ้าจากสิ่งมีชีวิตรอบตัวได้ด้วยครับ กล้ามเนื้อของมันสามารถรักษาอุณหภูมิภายในร่างกายให้สูงกว่าน้ำทะเลรอบข้าง ทำให้ว่ายน้ำในพื้นที่หนาวเย็นได้อย่างสบายใจ และยังล่าเหยื่อได้แหมแม่นยำด้วยครับ 3. ฉลามวาฬ whale shark ปลาขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ มันสามารถยาวได้กว่า 12 เมตร หนักถึง 20 ตัน ลวดลายจุดวันบนตัวเหมือนลายนิ้วมือ ไม่มีตัวไหนซ้ำกันเลยครับ แม้จะใหญ่โต แต่เป็นสัตว์กินพืชที่เชื่องมาก และมักเป็นที่ชื่นชอบของนักดำน้ำ แต่ก็ต้องระวังไม่รบกวนธรรมชาติเกินไปนะครับ เพราะบางครั้งอาจทำให้ฉลามวาฬตกใจและบาดเจ็บได้ด้วยครับ
2. วาฬฟิน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก ความยาวถึง 22 เมตร และหนักถึง 75 ตัน กินอาหารถึง 2 ตันต่อวัน โดยใช้บาลีนกรองจากน้ำทะเล บาลีนคือแผ่นเส้นยาวที่ทำหน้าที่เหมือนแปรง ใช้กรองแพลงก์ตอนขนาดเล็กจากน้ำทะเล และที่น่าสนใจก็คือ มันเคยใช้หางฟาดเรือแตกมาแล้วด้วยนะครับ 1. วาฬสีน้ำเงิน สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีอยู่บนโลก ความยาวสูงสุดกว่า 32 เมตร หนักถึง 120 ตัน ลิ้นของมันหนักเท่าช้าง และหัวใจใหญ่พอที่คนสามารถเดินลอดผ่านได้ ในอดีต วาฬชนิดนี้ถูกล่าอย่างหนักจนเกือบสูญพันธุ์ แต่ในปัจจุบันเริ่มมีจำนวนเพิ่มขึ้นจากความพยายามในการอนุรักษ์ และเสียงของมันก็คือเสียงของสัตว์ที่ดังที่สุดในโลก โดยสามารถได้ยินไกลถึง 160 กิโลเมตรใต้น้ำเลยทีเดียว
ปิดท้าย คุณเคยได้ยินเสียงบรูฟไหมครับ เสียงลึกลับจากใต้มหาสมุทรที่นักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนปี 1997 องค์การสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐ หรือ NOAA ตรวจพบเสียงประหลาดความถี่ต่ำมาก จากใต้มหาสมุทรแปซิฟิกใต้ ใกล้ชายฝั่งทวีปอเมริกาใต้ สิ่งที่น่าตกใจก็คือ เสียงนี้ดังมากจนเซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงใต้น้ำสามารถได้ยินพร้อมกันในระยะไกลกว่า 5,000 กิโลเมตร ลักษณะเสียงของบลูฟนั้นจะค่อยๆ เพิ่มความถี่ขึ้นเรื่อยๆ ยาวนานกว่า 1 นาที ฟังดูคล้ายเสียงสัตว์ แต่มหึมาจนเกินกว่าจะเป็นสัตว์ที่เรารู้จัก นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าอาจเป็นเสียงของแผ่นน้ำแข็งใต้ทะเลแตก แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ตั้งคำถามว่า ถ้าเสียงนี้มาจากสิ่งมีชีวิตจริง ๆ สิ่งนั้นจะต้องใหญ่กว่าวาฬสีน้ำเงินหลายเท่า ซึ่งวาฬสีน้ำเงินก็คือสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้ว แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเสียงบลูฟนั้นคือเสียงของอะไร สัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึก สิ่งมีชีวิตจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือแค่ธรรมชาติที่เรายังไม่เข้าใจ โลกใต้ทะเลยังคงเป็นความลับที่เราเพียงรู้น้อยนิด และบางทีอาจมีบางอย่างจ้องมองขึ้นมาจากความมืดมิดเบื้องล่าง
และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 สัตว์ยักษ์แห่งท้องทะเลลึกครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ